แซงรถพ่วงขึ้นมาแล้วครับผม อู้ นี่ฮะรถบ้านสิริบุญธรรมบอกเลยว่าแรงทุกคัน โอ้ แซง เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ไปแล้วนู่น อ้าวมาแล้วครับผมล็อกกี้หัวลากครับโอ้โห แซงรถพ่วงขึ้นมาแล้วครับผม นี่ฮะรถบ้านสิริบุญธรรมบอกเลยว่าแรงทุกคัน โอ้ แซง เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ไปแล้วนู่น ล็อกกี้เครื่อง พี สิบเอ็ด นะครับสามร้อยแปดสิบพลังม้า โอ้แซงซ้ายเลยครับขาดลอยเลย อ่ะ อันนี้ก็คือการพากย์ขำๆนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าคนขับรถกับคนถ่ายอยู่คนละที่นะครับเขาก็ขับไปตามเขาครับแต่ผมพากเอามันเฉยๆนะครับ อ่ะ ด่าได้นะครับแต่อย่าแรงอ่ะเราดูคันต่อไปครับผม โอ้พี่หลงสุดหล่อมาอีกแล้ว โอ้ หล่อเหมือนเดิม อ่ะมาอีกคันแล้วครับนุ่น ครับผมหัวลากครับ อ่าน่าจะเป็นฮิโนวิกเตอร์ครับ อันนี้ซูมระยะไกลเลยนะเนี่ย ใช่หรือเปล่าอ่ะน่าจะใช่ครับเห็นกระจังหน้าอยู่ กำลังลงเนินไฟแดงมาครับ มาคันเดียวก็ชิวหน่อย เสียงนิ่มๆเดิมๆครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้คันนี้คือหล่อแท้ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม อ่ามาอีกคันแล้วครับผม อันนี้เป็นอ้อยท่อน อันนี้รถทีมงานไหนเอ่ย ใช่ไร่อ้อยคุณหนุ่มไหม อ่ะไร่อ้อยคุณหนุ่มครับ เอาเมื่อวานเห็นรถตัดนอนนอน นอนตะแคงนี่ แสดงว่าไม่เป็นอะไรมากครับ ตัดอ้อยได้อยู่ อ่ะโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับ แสดงว่ารถตัดไม่เป็นอะไรมากครับ เมื่อวานเห็นรถตัดล้มนะครับ ก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากเห็นเอาอ้อยมาขายได้อยู่ก็ถือว่า อ่ะมาเป็นอะไรมากก็ ขอให้โชคดีปีใหม่ครับผม โอ้เดี๋ยวมาดูรถหล่อหน่อยครับ นาจิก้า อู้หล่อจริงเว้ยคันนี้ รอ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  รอแล้วเอาเรื่อง อ่าอยู่ดีอยู่ดี โอ้ยรถหล่อรถแรงครับมาพร้อมกันเลย อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม เอามาอีกพวกแล้วครับสิงห์ไฮเทค โอ้แรงแท้คันนี้ โอ้มาอย่างจวดเลยครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม เอามาอีกคันแล้วครับรถอ้อย ท่อนเดียวหรือเปล่านี่ เอาท่อนเดียวครับ อ่าท่อนเดียวนี่ชิวเลยครับ เอาเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้จวดแท้คันนี้นี่ จวดแท้จวดแท้ อ่าเดินทางปลอดภัยกันทุกคันนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูสามหกคันนี้หน่อยครับ โอ้ลายสวยแท้ ครับมาชิวๆเลยรถเปล่าหรือเปล่าครับ น่าจะรถเปล่าแหละ โอ้หล่อ อ่ะรถเปล่าครับผม ถ้ารถหนักต้องส่งมา อ่าเดินทางปลอดภัยครับพี่ อ๋อคันนี้รถใครนี่ เสียงลั่นได้ใจแท้ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม อ่ามาอีกพ่วงแล้วครับผม ช่วงบ่ายๆ รุ่นไหนเอ่ยซีรีส์ห้าร้อย อ่ะซีรีส์ห้าร้อยครับผม ไปแบบนิ่มๆเดิมๆครับ อันนี้ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม